ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรที่มีตำแหน่งให้เลือก ผมก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะต้องเลือกตำแหน่งที่เป็นเหมือนพวก duelist หรือไม่ก็พวกตำแหน่งที่เอาไว้โชว์ skill play อะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่า Apex Legends ไม่ใช่อย่างนั้น ใช่แล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำความโหดความเก่งความเจ๋งความเทพความส้นตีนชิบหายวายป่วงของ support ในเกม Apex Legends กันนะฮะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็จะมี support อยู่ที่ประมาณ หก ตัวนะ ก็คือ Gibby Lifeline Mirage Loba Newcastle แล้วก็ Conduit นะ ถ้าถามว่ามันโหดโกงยังไงก็คือหลักๆเนี่ยตอนนี้จะมาจากความสามารถของตัวละครแล้วก็ที่ใหญ่หลวงมากที่สุดเลยเนี่ยที่ทำให้คนเล่นเนี่ยนั่นก็คือความสามารถของ class support ของตัวมันเองนั่นเองนั่นเองครับผม ซึ่งความสามารถของ class support เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ข้อใหญ่ๆเลยก็คือที่เก่งเจ๋งกว่าคลาสอื่นๆเนี่ยหลายขุมเลยนะ การที่อย่างแรกเลยก็คือ มันจะสามารถเปิดกล่องฟ้าที่มีอยู่ใน map ได้ แล้วก็ถ้าเราเป็น support แล้วเราไปเปิดกล่องฟ้านั่นเนี่ย เราจะได้พวก item เพิ่มเติม พวกยาปั๊มเกราะปั๊มเพิ่มขึ้นไปอีก หรือไม่ก็พวก Survival Item อย่างพวกบอลลูนหรือไม่ก็มิชิลอย่างที่ สอง ก็คือ ปั๊มยาเล็กหรือเกราะเล็กเนี่ย จากปกติที่จะได้ข้อหนึ่งหรือ ยี่สิบห้า หน่วยเนี่ย จะเปลี่ยนไปได้เป็น สอง ข้อหรือ ห้าสิบ หน่วยแทนนั่นเอง feel ก็จะเหมือนสำหรับคนที่เล่น Apex Legends มาแล้วเนี่ย จะเหมือนเกราะทองยุคเก่าๆ ที่เวลาจะปั๊มแล้วเนี่ยจะได้ สอง ข้อนั่นเอง อย่างที่สามเนี่ยเวลาปั๊มยาเนี่ยก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้พอๆกับเหมือนตอนไม่ปั๊มเลย ความเร็วตกลงมานิดเดียวไม่ว่าจะเป็นเกราะเล็กยาใหญ่ medkit shield batt อะไรก็ว่าไป ก็จะสามารถเดินปั๊มได้ประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่ สี่ เวลาชุบเพื่อนเนี่ยไวกว่าคลาสอื่นๆเยอะ แล้วก็หลังจากชุบเพื่อนแล้วเนี่ยจากปกติจะได้เลือดที่ ยี่สิบห้า หน่วยใช่ไหมก็ได้ ยี่สิบห้า หน่วยเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะค่อยๆฮิวเลือดเพื่อนไปจนเต็มหลอด ความสามารถสุดท้ายเนี่ยของ class support เลยเนี่ย ก็คือเวลามี class support อยู่ในทีมเนี่ยเวลา เวลา craft ตู้ craft มั่วๆเนี่ยหรือ craft banner เพื่อนเนี่ย แล้วก็เวลาเก็บศพเพื่อนด้วยเนี่ย เราก็ได้ Mobile Respawn Beacon มาด้วย หรือก็คือที่ชุบเพื่อนนั่นเอง เอาไว้ชุบเพื่อนตรงไหนตอนไหนก็ได้ อยากเกิดตอนไหนก็ชุบตรงนั้นก็จะประมาณนี้เลย แต่นี่มันก็เป็นแค่ความสามารถของ class support อย่างเดียวนะ ยังไม่รวมความสามารถตัวละครโกงๆอีก เช่น Gibby Mirage Lifeline Newcastle Conduit พวกนี้ตัวละครพวกนี้ โอ้โหพูดมาก็จะครบทุกตัวอยู่แล้วด้วยความสามารถของตัวละคร support เนี่ยก็จะมาช่วยเสริมทำให้เก่งขึ้นไปอีกแล้วก็โกงขึ้นไปอีก แล้วก็อย่าลืมว่ามันมีอัปเกรด skill อีก โอ้แค่ support ตัวเดียวทำได้ทุกอย่าง ถ้าจะให้เทียบง่ายๆเลยคุณจะเลือกเล่นอะไรระหว่างความสามารถของ class support เนี่ยมีประมาณ ห้าหก อย่างเนี่ย กับ Skirmisher ที่มีอยู่อย่างเดียวเลยก็แค่มอง airdrop โง่ๆคุณจะเลือกอะไร แต่ก็อย่าไป fix อะไรมากกับการเล่นตำแหน่ง support ชอบอะไรเราก็เล่นตำแหน่งนั้น ชอบตัวไหนเราก็เล่นตัวนั้น อย่าไปฝืน ไม่งั้นเราก็จะเล่นเกมไม่สนุก แต่ถ้าเกิดเรามี support ในทีมเนี่ยก็จะเหมือนห้อยพระไว้ในคออยู่ดี นี่ก็มีประมาณนี้ก็ขอบคุณครับ
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ กุสามโก้